เทศบาลตำบลวัดโบสถ์ดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานแล้วเสร็จจำนวน ห้า โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการก่อสร้างรางระบายน้ำคสรตั้งแต่แยกดาบเพชรซอย หก ถึงแยกดาบเพชรซอย เก้า หมู่ที่ สี่ ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก สอง โครงการงานซ่อมสร้างผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนทองรัตน์ ช่วงซอยศาลเจ้าถึงสะพานท่างาม หมู่ที่ สอง และหมู่ที่ แปด ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก สาม โครงการงานซ่อมสร้างผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต วัดปากสะซอย แปด หมู่ที่ สาม ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก สี่ โครงการซ่อมสร้างผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต สายหนองบัวบางช่วง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก ห้า โครงการปรับปรุงสวนสุขภาพเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ หมู่ที่ สี่ ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก ประกอบด้วยงานก่อสร้างรั้วคสลพร้อมป้าย งานก่อสร้างทางเท้าคสล งานวางท่อระบายน้ำคสลพร้อมบ่อพักคสล งานปรับปรุงต่อเติมห้องสุขาคสล และศาลาพักผ่อนจำนวน ห้า หลัง